นี้เราก็จะพามาดูนะครับ Twister R10 DB นะครับผม สมอบตัวใหม่ล่าสุดจาก Twister ก็มาดูที่ยางกันก่อนครับ ยางก็ตามสเปคนะครับ เขาบอกว่าให้เป็นตัว ยาง Maxxis มา นี่นะฮะ Maxxis Denominator ครับ 700 คูณ 23 C ชุดล้อก็เป็นชุดล้อจาก Retrospect นะครับผม เป็น Retrospect 35 มิลลิเมตรเป็นล้ออลูนะครับ เสียงก็ โอเคครับค่อนข้างเพราะเลื่อนทีเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปลองปั่นนะครับ มาดูที่ชุดขับเคลื่อนครับ ก็เป็น Retrospect Space Speed นะ กระโหลกกลวง ใบจาน 50 34 ครับ พิเศษนี่ครับ ก็ลูกลอกเป็นตีนผี เฮ้ย ลูกลอกตีนผีเป็น คาร์บอนด้วยนะครับผม ก็ตัวเฟรมคันนี้เป็น ไซส์ 48 นะครับ เบาะเป็น Twister ธรรมดา ก็แฮนด์เป็นแฮนด์ integrate ซ่อนสาย ชุดเกียร์ Retrospect อารมณ์คนเคยใช้ก็จะเหมือนของ Slam นะครับ Slam ก็จะมีตัวเดียว ขึ้น ถ้าตกขึ้นก็คลิกนิดนึง ถ้าจะ shifter ลงก็ ยาวๆครับผม วันนี้จะมาดูว่าการปั่นเป็นยังไงบ้าง ดิสเบรกที่ให้มาเป็นดิสเบรกสายนะครับ เป็นปั๊มไฮดรอลิกในตัว ดิสเบรกนี่ก็ของยี่ห้อซูมครับผม